สวัสดีครับ วันนี้วันแม่นะครับ เราก็จะมา มีพวงมาลัยไหว้แม่ นี่แม่นั่งอยู่ตรงนู้นนะ แม่ตัวขาวนะ ไม่ใช่แม่ตัวดำ อย่าไปซูมเยอะ มันจะเป็นนี่
ปัญญาอ่อนเลยกล้อง
โอเค ปัญญาอ่อน เขาจะมองว่าไม่ดี โอเค วันนี้เราจะถือ เราจะถือ อะไรไปพวงมาลัยนะครับ
กูก็ดูไว้ก่อน
นี่ อันนี้คือพวงมาลัยดอกมะลินะครับ วันแม่เราต้องทำอะไร ต้องไหว้แม่ ตามมา นะครับ เราไหว้แม่ อันนี้คือคุณแม่ของผมนะฮะ ซึ่ง คุณแม่ของผม อาจจะไม่ซ้ำใคร เอ้า แม่ใครแม่เรา อันนี้ เรามีเรื่องอะไร เราต้อง บอกไปนะฮะ เราจะบอกแม่เราเรื่อง เราจะบอก
ไม่มีเงิน
แม่เรื่อง แม่ขอ 20,000 ขอ 30,000 ขอ 100,000 อ่ะ แล้วแต่แม่แต่ละคนก็ต่างกันไป นะฮะ
แล้วแต่ทุนทรัพย์แม่
แล้วแต่ ต้นทุนแม่แต่ละคน
2 บาทเนี่ยกู
แต่เราจะบอกแม่ว่า
เดี๋ยวหงายท้อง เดี๋ยวเหมือนกีวี
ไม่เมา
ท่านั่งมันเหมือนกีวีเลยกล้องหลังเขาคอมเนี่ย
เดี๋ยวหงายท้อง
กล้องมามุมนี้น่าจะ work กว่า
มึงไม่ต้องไปยุ่งกับกล้องมึงจะพูดอะไรก็พูด
กล้องมามุมนี้น่าจะ work กว่า
เดี๋ยวแม่ด่าใส่กล้องเลย
โอเค เข้ม ผู้ชายเข้มเข้มคนหนึ่ง แม่เอาเท้ามา เห็นไหมอันนี้เท้าแม่
แปะหน้า
ไม่ธรรมดา บ้านนี้ hardcore
แปะหน้า
เห็นไหม
แปะหน้าหรือ
ธรรมดาเลย
สมองพวงมาลัยห้อยนิ้วโป้ง
ว่าไง พวงมาลัยก็อยู่โป้งตีน
มึงเชื่อกูเดี๋ยวบ้านกูไม่ธรรมดา นี่ เดี๋ยวกู โอ้โห
ไม่เลียก่อนนะ
พวงมาลัย กูเดี๋ยวไปตรงนี้
มึงจุ๊บ
เพราะว่า
โป้งตีน
เอา
อย่ายกสูงเดี๋ยวจี้แม่ออก
ทำตามพิธี
กูใส่กางเกงขาสั้น
กูหนักนะ
แล้วจะยกไว้ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวกัน
พูดใส่ใหม่พูดใส่ใหม่
เดี๋ยว ขอเข้ามาแม่ทุกสิ่งอย่าง ที่
บวชวันไหน
ที่กวนตีนแม่บ้างไว้บ้าง
บวชวันไหน
ที่จะลบหลู่ด่าแม่บ้างอะไรบ้างไม่มี อาจจะมีนะ
แล้วมึงมาขอโทษทำไมเนี่ย
ไม่มีไม่มีมึงก็ไม่ต้องขอโทษดิ
เอาจะมีบ้างโอเค นะ แล้วแต่แม่หยวนหยวน
น่าจะบอก
เอาเกี่ยวไว้ถึงจะนอนตอน
เดี๋ยวกอดแม่ก่อนกอดแม่ กราบด้วย
เอาแม่อวยพรไป
ขอให้ดีๆทำตัวให้ดีเลิกขี้เมา เป็นคนดีเป็นผัวที่ดีเป็นพ่อที่ดีเป็นลูกที่ดีของแม่
แม่
อ่ะโอเค
มัน
อ้าวมีแม่มีแค่นี้แหละทั้งเนื้อทั้งตัว
แม่ แม่ให้12 บาท อ่ะเฟียวว่ะ
มีแค่นี้แหละชีวิต
แม่กลัวไม่รู้ว่าไม่เหมือนแม่ใครหรือเปล่าไม่รู้ ลองดู